บาดนี้พ่อเมื่อสุริโย เขิน บุลาภาฟ้าไม้ลมพัดต้นหลอกไม้กะจันคู่กินหอม แลเห็นเมฆแลล้อมกะเลื่อนเลื่อนกลางเอาตุกถึงเขาที่เดินไพ่ปากวังงานเวียงไว้ สวนเอานางมาที่ไทยกับบุตรตาสองอ่อนคุดสาสันคุณซ้อน อาจจะในหมู่มากับทั้งพร้อมวารถลา จึงมุนีบริจาคท่านหมดบอกแก่นางมาที่แก้วเตรียมตัวอุ้มลูกลาเอ้ยให้นางอุ้มผู้น้อย คือนางนาดกันหาส่วนว่าสา ลี พาพี่เป่า องที่เอาอุ้มมาที่ฟูมไฟน้ำสุลทาอุกอังเดียวขึ้นหลังกะบ่ไหลน้ำตาย่อยยาวลง ในขณะครั้งนั้นองค์พระเวทจึงก้าวเอาบอกเล่าเมียขวัญ ว่ามาที่เอ้ยเจ้าจงอดสาเดือนอย่าได้เพิ่นทางเดียวที่ต้อยต่ำตีนตอง ซื้อว่าเที่ยวในห้องสงสารปากกะแยงนางเอ้ยว่าปุ่นเป็นผู้แต่งปรารถนาบ่ไร อะไรห้องลาดสว่าง แต่ก่อนเฮาอยู่อย่างเสวยราชเป็นกษัตริย์เดี๋ยวนี้เฮาพอยพาจิปากหวังกันเวียงไว้นางอย่ามัวเมายาน การเดินทางจะหยุดย้อนมัดเดียว หน่อยหนึ่งแหลดสิฮอนเดียนน้องสิเปื่อยพอง พระเวทเว้าต่อน้องอ้อมอ้อมปารมควันเข้าเมื่อไกลเวียงวังให้เบิ่งกันทอเด้อน้องบุญพลาน้ำปอง คงสิคืนนครเรศเหตุมันเป็นจังสี ให้คอยสร้างความเพียรสายนั่นละนาสาธาเออ น้อง เอออีกอันหนึ่งเด้อนางเด้อคันนางคิดอยากได้ผสมโศกความสุขกะบอกควันตามผัวกะลงมาป่านนี้ สื่อว่าคีรีกวางปวงป่าซามันเดินยากปากหักเว้าจ้อยจ้อยปากหักเว้าจ้อยจ้อยสงสารหน่อยหน้าท่าแพง ข้างนั้นเป็นดารูแรงใบไม้ปงจีดงเด้งได้ยินแมงเลไลจากจันยีแมงงวง ไล่ยินเก่าคันธา เสียงทองวีวอนยินสอนนำให้มาที่ไทยกะมนมอง เดือนสีฟ้าหมองกะลมพัดใส่คอ พัดตำเงาสาขาสัวเข้ากะเลยยายกายไปแล้วเดี๋ยวขึ้นดังมืดจุมกุมเห็นแต่ฟ้าห่ออุ่มกวมกุมทั่วทะลัง เดือนเดือนใหญ่นาภาพาดมีโคเล่นปะปะโตสูงขาดระวังอยู่ทางหน้า เขาสุวรรณคีรีคามน้ำคงก็แข็งแดดแดงเผาคนร้อนลากะดูนาลาเรื่อง สองอ่อนหน่อยกะว่อนแอวกินผลนางกันหาหิวนมจีแอวกินกะตั้งจูนาอีดูสองหน่อย วอนเอาเอากับแม่ผลเฟืองไฟและหมักว่าและแล้วกะแอวเอา เข้ากลางนั้นเทพทอนเจ้ากะน้อมยุดบันดาล มาที่เก็บเอาผลนับประทานทั้งปอนคำมานอนในดาวเห็นเนาเลยบ่อุ่นเอาหัวหมุนท่อนไม้แผ่เปล่าแผ่นปู ดึกมานำหมอกย่อยห้ำหัวถึงใบตอง สองกุมารคอยคล้องแม่คิงสีเคียงข้าง ได้ยินเสียงเสือสาง อยู่กลางภายในป่าองค์ราชาพระเวทาบ่มียานเจ้าย้อนไพ พอมีเทพทอนไทยมาพิทักษ์องค์กษัตริย์ ชื่อว่าโพยไพสังโลดบ่มีกันมาไกลพออุทัยแสงขึ้นบัวลาผ้าฝ่าไม้อาทิตย์ใส่แจ่มขอบฟ้า มาแล้วก็เล่าเดิน เลยเล่าข้ามแม่น้ำสายหนึ่งสนลาทา เสือโกจีมาลากะบ่มีจะคำหอนถึงนครหลวงกวงนครไสเจตาลาถึงเจตุมแม่น้ำก็เลยไล่หลอกผักเต้า ตัวกอดเท้าถึงโบกการณีมุจจรินสาสีอันปากเสาเพียงนั้น อินบันลานสาลาไว้ขันในเขาหิมเวทขัวมาคืนเป็นภากามีพร้อมและเครื่องสูง สำเร็จแล้วขึ้นหอราชดาวดึงเวสสันดรเดินถึง แปลกผ้าไทยทรงเยี่ยม เดี๋ยวเห็นสาลาเหลื่อมมุงดีติดประกาศเวสสันดรหูเรื่องก็เลยไล่หลอกผักเสา แล้วจึงบอกแก่เจ้าน้อยนาดนางมาที ว่ามาทีเอ้ยต่อแต่นี้พี่สิเป็นลาบอดนางเป็นตาปสีนีเจ้านุ่งโกอันยังผา พี่สิสัญญาไว้ให้นางจำจดเจอเลยนางเอ้ยการกิเลสก็เกลือนางน้องให้ลาเสีย เฮาสิบำเพ็ญสร้างบารมีสู่ฟังเนาสลาคนหลังกะลากรรมบ่คือเก่า นั่งหับเอาหมดแล้วย่อพระก่อนก้มขาบสัญญาข้ารับไว้ที่มุตวนคู่สุอัน อีกอันหนึ่งเด้อนางเด้อปกตินางนั่นได้เก่าป่าหัวมันส่วนกันหาสาลีฝากภาษามีไว้ ไปในไพลงลาวตะเวนแดงก็ให้ตาวหลอกนางเอ้ยอุปถัมภ์ตอนเท้าบ่มีให้จะฝืดเครื่อง โอดสาเลี้ยงลูกน้อยกับทั้งพ่อพระฤาษี ล้วนมานั้นหลายเดือนก็บ่มีหลอกคำหอนนับได้เจ็ดเดือนก่อน แต่แหมไผ่ปากทินอดสากินหมากไม้กะต่างเขาอยู่ไป กันนี่หยุดพักไว้เอื้นว่ากันวันนาภเวทห้าสิบเจ็ดปากคาตาเด้อหมู่ญาติพี่น้องให้จำไว้ อย่าเสียเนื้อนั่นละนาสหัสธาเออ